คือ ถึงแม้ได้รับวัคซีน แต่ก็มีโอกาสเป็น เพราะว่าหยัง ความรุนแรงมันก็สิบ่หลาย คือแบบเฮาเป็นหวัดนี่แหละแม่
แต่ว่าคันคือเป็นแต่เก่าเนาะ
แม่น แบบเฮาเป็นหวัดนี่เด้อ ยกตัวอย่างให้ฟังเด้อ ยกตัวอย่าง
เบิดเด้นี่คุณหมอ
ยกตัวอย่างให้ฟังเด้อ คือเฮาเป็นหวัดนี่แหละ เฮาฉีดวัคซีนก็มีโอกาสเป็น แต่ว่าความรุนแรงมันสิบ่เป็นคือซุมบ่ได้รับวัคซีน
เพราะว่ามันเป็นหลายเด้นี่
แต่นี่นะ ถ้าเพิ่นบ่ได้รับวัคซีนนี่แฮ่งจะเป็นหลายแล้วนี่ครับ คือมีโอกาสเป็น แต่ว่าความรุนแรงจะไม่เจอ
เจ้าว่า
เซาครับ เป็นไวรัสลัมปีสกินเนี่ย
น่าดีนะ
ครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้นละ
เนี่ยเป็นตุ่มนี่คือรอยโรคลัมปีสกินเนี่ย เพิ่นซึม เพิ่นมีไข้นำแหละแม่ เพิ่นเกิดอาการอักเสบ อันฝีนี่แหละ ปวด คือคนเฮาน่ะเป็นฝีน่ะ ขนาดตุ่มเดียวก็ยังพอแฮงแหละครับ
ข้อยบ่ได้มา ข้อยบ่ได้ออกมาอยู่นำมันสองมื้อ ข้อยบ่ได้มา แต่เรามาเราบ่สังเกต
แต่แม่เพิ่นก็มีตุ่มเห็นบ่ล่ะแม่นะครับนะ
อันมันตุ่มมันบ่ลงแต่ก่อน
แต่ก่อนมันบ่รอยโรคแต่ก่อน รอยแต่ก่อนเนาะ
แม่น มื้อนี้นี่ ในสะดือมันเจ้าเบิ่งนั่นน่ะ ในหม่องสะดือมันนั่น
แม่น เพิ่นจะบวมไปนำกันเลยครับ คือเกิดอาการบวมอักเสบตามผิวหนัง
นั่นเด้ ในสะดือกับในข้างนี่ตึงบักใหญ่
แม่น นี่คือรอยโรคลัมปีสกินล่ะครับ การที่เห็นได้ชัดคือเป็นตุ่มนี่แหละ เป็นฝี บางตัวก็เป็นบวมตามเหนียงตามนี่
นี่ นำก้นนี่เป็นแผล
แม่น ก็บวม อาการอักเสบตามผิวหนังแหละครับ นี่ตุ่มเป็นฝีน่ะ นี่คือรอยโรคลัมปีสกินนะครับ ก็เฮาก็ได้รับวัคซีนอยู่ มันก็มีโอกาสเป็น แต่ว่าความรุนแรงมันก็ แต่แม่นแม่บ่ได้รับวัคซีนนี่ ตัวนี้บ่ได้รับวัคซีนแฮ่งจะเป็นหนักกว่านี้เด้
ตอนเขามาฉีดน่ะ ฉีดทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ ได้จักเดือนแล้วฉีดวัคซีนมานี่
โอ้ย ยามใดคือเขามาฉีดให้ลืมแล้วล่ะ เขามาฉีดให้น่ะนะ
บ่แม่นแต่ปีกายน่ะบ่
บ่มั้ง
โอ้ย แม่นปีกาย
เพิ่นก็เบิดภูมิ
คันว่าปีนี้มันแม่น
แม่น มันก็เบิดภูมิ
ปีนี้บ่ทันฉีดเนาะ
ยัง ยัง ยัง
ปี 68 เขาก็ได้บ่กี่เดือน
เดี๋ยวก็ได้มีวัคซีนมาแล้วนี่ วัคซีนก็มาแล้ว ครับ แต่เป็นแล้วเฮาก็บ่เฮ็ดวัคซีนให้บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นแล้ว เฮาต้องรักษาตามอาการ ครับ แต่สัตว์ตัวใดเป็นก็มีภูมิ ครับ ภูมิเกิดจากวัคซีนแล้วก็เกิดจากธรรมชาติ แต่ความรุนแรงมันเกิดขึ้นอยู่กับร่างกายของสัตว์ตัวนั้นนำ กับปริมาณที่ได้รับเชื้อ ก็คักความแข็งแรงของสัตว์นั่นแหละครับ ถ้าสัตว์มีร่างกายแข็งแรงก็บ่ก่อให้เกิดโรคที่รุนแรง
มันยังบ่ทันฮอดขวบนะ งัวน้อยตัวนี้
ครับ
อยู่กับคุณภูมิของสัตว์เนาะ
ขึ้นอยู่กับร่างกายเพิ่นแหละ แต่วัคซีนเฮาก็ต้องเฮ็ดป้องกันไว้
แต่ว่าฉีดทุกปี
เออ เออ โอเค เอา เดี๋ยวเอานี่ เป็นแล้วก็ต้องดูแลรักษาเพิ่นแหละ ตามอาการเพิ่นแหละครับ นี่แหละคืออาการรอยโรคหลักๆ คืออาการบวมล่ะแม่
นี่เจ็บแล้วนี่
เจ็บแล้วเป็นฝีนั่นแหละครับ แม่น เป็น
ไปตองมันสิ
บวม แม่น เพิ่นเจ็บครับ
แม่น มันเวลามันเจ็บ เป็นตาลิตนนะ เพราะเคยรักษามาเนาะ มันเคยเป็นมาสาม
โอ้ย ให้คิดว่าเฮาเป็นฝีหัวเดียวนี่ ให้ว่า โอ้ย นอนบ่หลับพุ้นละ ไข้เจ็บ
ตาลิตนมันมื้อนี้น้ำดัง
แต่ก่อนน่ะมันเป็นแฮง มีเป็นทั้งสามตัวเลยเนาะยายเนาะ
แม่นน่ะ ช่วงเพิ่นระบาด ช่วงรุนแรง ช่วงนั้น
รุนแรง
มันก็เป็นหนักล่ะครับ
น้าต้อยเอายามาแต่ไสดอกมาฉีด
โอเค โอเค